ยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงมาร่วม สาม ปีแล้วนะคะสำหรับไอดอลสาว SWEAT สิบหก ซึ่งนับเป็นการเดินทางที่มีทุกข์และสุขปะปนกัน ต่างก็เป็นกำลังใจให้กัน แน่นอนว่าที่ผ่านมาก็ได้รับประสบการณ์มากมาย และขอขอบคุณแฟนๆที่คอยให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีมาโดยตลอด
การเดินทาง สาม ปีของพวกเราเนาะก็ถือว่ามีทั้งเรื่องที่มีความสุข มีความเสียใจ มีความท้อแท้ แต่ว่าทุกอย่างที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้เราพัฒนาตัวเองไปมากขึ้น ทุกการเดินทางของพวกเราเนี่ยก็จะมีแฟนคลับอยู่ข้างๆอยู่แล้ว พวกเราก็รู้สึกเป็นกำลังใจให้เขา และเขาก็ส่งกำลังใจมาให้เราอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
อีเวนต์ล่าสุดของพวกเรานะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลแกรามานายนะคะ ชั้น หก ค่ะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าวินสเวตตลกสวยฮาค่ะ ในงานก็จะมีไฮไฟแล้วก็ทูช็อตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรามีโชว์ครั้งแรกแบบเต็มทีมเลย ในเพลงบิดมิดใจค่ะ เป็นเพลงเป็นเพลงประกอบเอ่อซีรีส์ซิทคอมเรื่องวิน ยี่สิบเอ็ด เด็ดใจเธอ ยังไงก็มาเจอกันนะคะ แล้วก็ต้องฝากทุกๆคนมากๆไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ